โรงพยาบาลไม่ฟ้องปุ๊กลุกแต่ขอชี้แจง รับบุคลากรหมดกำลังใจ หาคลิปไลฟ์ผิดกฎ จากปมดราม่าวิพากษ์วิจารณ์สนั่นครับกรณีของนางเอกสาวอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์พาคุณแม่ซึ่งล้มศีรษะกระแทกพื้นหมดสติ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลดังแห่งหนึ่งย่านนนทบุรี ก่อนโพสต์ฟาดแรงผ่านโซเชียลไม่พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ โดยค่อนข้างใช้ข้อความรุนแรง อาทิบอกว่ารู้สึกเจ้าหน้าที่ล้อเล่นกับชีวิตของคน มีกี่คนแล้วที่ไม่รอดเพราะการทำงานแบบนี้ หรือพบเจอกับการตายทุกวันเลยทำแบบนี้ ถ้าเป็นครอบครัวคุณบ้างจะทำแบบนี้ไหม ถ้าไม่ได้รักในอาชีพก็ลาออกเถอะ โรงพยาบาลสักแต่เปิดแต่ดูแลคนไข้เหมือนผักเหมือนปลา ถ้าไม่มีศักยภาพในการเซฟชีวิตคนไข้ที่ใกล้เสียชีวิตก็ปิดไปเถอะ ทั้งยังถามหาจิตสำนึกจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปแล้วนั้น กระทั่งมีการแชร์ข้อความจาก Facebook หมอขอบ่นในเหอะ Aggressive Doctor โดยได้ระบุว่าทางโรงพยาบาลคู่กรณีกำลังติดตามหาคลิปที่มีผู้อ้างว่าสาวปุ๊กลุกไลฟ์ระหว่างแพทย์และเจ้าหน้าที่ทำการรักษาคุณแม่ เพื่อดำเนินการฟ้องร้องให้เป็นกรณีตัวอย่างล่าสุดนั้นผู้สื่อข่าวครับได้ติดต่อไปยังโรงพยาบาลคู่กรณีได้รับคำยืนยันว่าจนถึงวันนี้ทางผู้บริหารโรงพยาบาลยังไม่คิดที่จะดำเนินการฟ้องร้องนางเอกดังแต่อย่างใด เพราะภารกิจสำคัญของโรงพยาบาลคือการช่วยชีวิต โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่โรคโควิดระบาดจึงไม่ติดใจในกรณีดังกล่าวแต่ขอชี้แจงเป็นประเด็นต่อไปนี้เรื่องรถพยาบาลที่ปุ๊กลุกบอกให้แวะรับกลางทางเผื่อสวนกันนั้นขอชี้แจงว่าปัจจุบันทางโรงพยาบาลรับผู้ป่วยทั้งเคสทั่วไปและเคสผู้ป่วยโควิดซึ่งใช้รถโรงพยาบาลร่วมกันไม่ได้ และคืนเกิดเหตุก็มีเหตุฉุกเฉินเยอะมากไม่ได้มีแต่กรณีของคุณแม่ปุ๊กลุกอีกทั้งการแวะรับกลางทางก็ไม่ทราบพิกัดแน่นอนจึงเป็นการสะดวกกว่าที่จะตั้งรับที่โรงพยาบาล ประเด็นต่อมาการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากรถเนื่องจากทราบว่าผู้ป่วยล้มศีรษะกระแทกพื้นจึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเรื่องของการเคลื่อนย้ายโดยเฉพาะส่วนของศีรษะและกระดูกสันหลังเพราะหากเคลื่อนย้ายไม่ถูกต้องก็อาจจะสร้างความบาดเจ็บเพิ่มเติมให้แก่ผู้ป่วยได้ยืนยันว่าแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ได้ทำการปั๊มหัวใจกู้ชีพอย่างดีที่สุดรวดเร็วที่สุดจนกระทั่งสามารถช่วยชีวิตคุณแม่ของปุ๊กลุกได้สำเร็จสำหรับแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่เข้าเวรในคืนดังกล่าวได้เห็นข้อความที่ปุ๊กลุกโพสต์แล้วทุกคนรู้สึกเสียใจและหมดกำลังใจ เนื่องจากในสภาวะเช่นนี้ทุกคนต้องทำงานหนักและอยู่เวรมาตลอดทั้งวันแล้วแต่ก็ไม่มีใครติดใจเพราะเข้าใจความรู้สึกของญาติผู้ป่วยว่า1นาทีของท่านกับ1นาทีของเรามันไม่เท่ากัน ยืนยันไม่มีใครโกรธหรือติดใจเพียงแต่รู้สึกเสียใจและหมดกำลังใจ ส่วนประเด็นต่อมายืนยันไม่ฟ้องปุ๊กลุกเพราะภารกิจช่วยเหลือผู้ป่วยสำคัญกว่า โดยเฉพาะช่วงโควิดระบาดหนักเช่นนี้ แต่ยืนยันตามหาคลิปที่มีคนอ้างว่าปุ๊กลุกไลฟ์จากในห้องฉุกเฉินจริง เพื่อตรวจสอบว่ามีจริงหรือไม่ เนื่องจากผิดกฎ และละเมิดสิทธิผู้ป่วยท่านอื่นที่อาจถ่ายติดไปด้วย และถ้าเจอก็ขอให้ลบคลิปดังกล่าวทิ้งไปเท่านั้น ไม่ได้คิดฟ้องร้องแต่อย่างใด เพราะสิ่งสำคัญคือได้ช่วยชีวิตคุณแม่ของปุ๊กลุกได้สำเร็จแล้ว ก็เป็นทางโรงพยาบาลดังย่านนนทบุรีครับที่ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมบอกว่าไม่คิดจะฟ้องปุ๊กลุก เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ